มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่อง ยายจ๋ากลับมานะ เบสซี่รักคุณพ่อ แต่พ่อของเขาเป็นช่างซ่อมรถจึงยุ่งอยู่กับงานตลอดเวลา เบสซี่รักคุณแม่ แต่คุณแม่ของเธอก็ยุ่งเกินกว่าที่จะมีเวลาเล่นกับเบสซี่ เบสซี่มีน้องชายชื่อออลลี่ แต่เขาก็ยังเด็กมาก และตัวเหม็นเกินกว่าที่เธอจะรู้สึกสนุกด้วย กฤษณะเพื่อนข้างบ้านของเบสซี่ก็มีกิจกรรมอื่นๆที่ต้องทำ โชคดีที่เบสซี่มีคุณยาย ในตาของคุณยายมีจุดเล็กๆคล้ายไข่นก คุณยายมีนิ้วโป้งงอและมีรอยย่นเหนือสันจมูก คุณยายเล่นไพ่มายากลได้ด้วย แถมยังฝึกนกให้เชื่องได้อีกต่างหาก คุณยายและเบสซี่เตะบอลด้วยกัน และเล่นซ่อนหากัน แต่เกมโปรดของเบสซี่ก็คือ นับกระบนใบหน้าของคุณยาย คุณยายมีเวลาให้เบสซี่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่ง คุณยายล้มป่วยและจากเบสซี่ไป เบสซี่คิดถึงคุณยาย เบสซี่คิดถึงนิ้วโป้งงอ ในตาที่มีจุดเล็กๆ และรอยย่นเหนือสันจมูกของคุณยาย บางครั้งตอนกลางคืน เบสซี่คิดว่าเธอเห็นหน้าคุณยายบนลายผ้าม่าน แต่พอรุ่งเช้า ภาพนั้นก็หายไป คุณแม่บอกเบสซี่ว่า คุณยายไปสวรรค์แล้ว สวรรค์อยู่ที่ไหนคะ เบสซี่ถาม คุณยายโทรหาเราได้ไหมคะ ยามค่ำคืน เบสซี่จ้องดูดวงดาวเพื่อมองหาสวรรค์ แต่เธอก็เห็นเพียงแสงไฟที่สาดส่องมาจากเครื่องบิน คุณพ่อของเบสซี่บอกเธอว่า ตอนนี้คุณยายกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อาจจะเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ ครั้งหนึ่ง เบสซี่เคยเห็นหน้าคุณยายบนต้นไม้ แต่เมื่อมองไปอีกครั้งก็ไม่มีแล้ว กฤษณะเพื่อนข้างบ้านของเบสซี่บอกว่า คุณยายอาจจะเกิดใหม่เป็นสัตว์หรือนกก็ได้ เบสซี่จึงพยายามจ้องมองดูสัตว์ทุกตัวที่เธอเห็น แต่ก็ดูไม่เหมือนคุณยายเลย แม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยเห็นลูกลิงชิมแปนซีที่ดูเหมือนออลลี่น้องชายของเธอก็ตาม เมื่อเบสซี่โตขึ้น เธอยังคงคิดถึงคุณยายในบางครั้ง เบสซี่แต่งงานและมีลูกสาวหนึ่งคน เธอและสามีตั้งชื่อลูกว่าโรส พวกเขารักโรสมาก ในตอนแรก โรสก็ดูเหมือนกับเด็กทารกทั่วไป แต่เมื่อเธอโตขึ้น เบสซี่เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในตาของโรสมีจุดเขียวเล็กๆคล้ายไข่นก เธอมีนิ้วโป้งงอ และมีรอยย่นเหนือสันจมูก เมื่อโรสอายุสามขวบ เธอเริ่มมีกระบนใบหน้า พอโรสอายุห้าขวบ เธอเริ่มฝึกนกให้เชื่อง สำหรับเบสซี่แล้ว ราวกับว่าคุณยายได้กลับมาหาเธออีกครั้ง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ